ทำอะไรอยู่เนี่ย
โอ้ยทำไมหน้าสดใสผิดปกติทำไม
ทำไม เอาสุขภาพด
เอีอเหรอมีความรักเหรอจ๊ะ
ไปตรวจสุขภาพมา
อ๋อเหรอแล้วหมอว่าไง
เดี๋ยวหวัดดีก่อน คุณผู้ชมทางบ้านชมอยู่สวัสดีครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ สวัสดีค่ะแหมกำลังคุยกับทีอยู่เลยเป็นไงไปตรวจสุขภาพหมอว่าไง
อืม อือฮึ หมอบอกว่าไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ
แข็งแรง
สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี
แล้วนี่ถืออะไรมาจ้าฮะห่วงใหญ่เลย
อันนี้ต้องพกติดตัวตลอดเวลานะ
งั้นเลย
อ่า
อะไรอะ
เป็นน้ำที่ไม่ธรรมดาเลย
หนามอะไร
น้ำนี้เนี่ยมันมาจากเจ้าเครื่อง Welness Electronized Water
หรอเอ๊ะแล้วเครื่องนี้มันดียังไงอะ
อืม ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูในครัวดีกว่า
เอาจริงอะ
ทำไหม
อ่ะไปกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ นี่ไงล่ะ เจ้าเครื่อง Welness Electronized Water เก๋ไก๋ทันสมัย
อืม
หน้าจอนี่เป็น
จอสวย
แอล ซีดีแสดงข้อมูลการใช้งาน
อ๋ อ ค่ะ
ปรับระดับค่า พี เอช ได้ถึง ห้า ระดับด้วย ที่สำคัญเนี่ยเขาจะมีการแจ้งเตือนเลยนะว่าสมควรถึงแก่การเปลี่ยนไส้กรองแล้ว เพราะว่าบางทีใช้ไปเราไม่เราไม่รู้ไงไม่ทราบไงมันจะเปลี่ยนตอนไหนแต่ว่าเจ้าเครื่องนี้
เอาเราใช้ เราไม่รู้ บางคนก็กินเออ
มันบอกเลยว่าเอ้ยคุณควรเปลี่ยนได้แล้วนะเพื่อสุขภาพที่ดีของคุณปุ่มแรกเลยจากด้านล่างนี้จะเป็นโอ้น่ารักนะ
อืม แล้วล่ะ รูปเด็กล้างหน้า
น่ารักไหม
เออแปลว่าอะไรอ่ะ
นี่รูปเด็กล้างหน้าก็คือว่าปุ่มตัวนี้เนี่ยค่า พี เอช มันจะอยู่ที่ สี่จุดห้า
สี่จุดห้า
เอาไว้ทำความสะอาดอะไรแบบนี้ แต่ว่าถ้าค่าเป็นกลางขยับขึ้นมาอีกนิดนึง
อ่า เจ็ดจุดศูนย์
เจ็ดจุดศูนย์เอาไว้ดื่ม
อ๋ออันนี้ก็เริ่มเป็นเป็นน้ำที่เป็นกลาง
แก้วมาปุ๊บกระติกมาปุ๊บกด
ได้เลย
เปิดดื่มได้เลย
ต่อไปอันนี้เป็นลูกแก้วน้ำแล้วตัวเอง
ดื่มทุกวันตัวนี้ ขยับค่าขึ้นมาอีก แปดจุดห้า
แล้วนี่เป็นลูกแก้วกาแฟ
อันนี้ทุกเช้าเลย
อ๋อสำหรับดื่มประจำประจำเท่าไหร่
ชงกาแฟชงชา
เก้าจุดศูนย์
เก้าจุดศูนย์
อ
อื
ื
ม
มถัดมา
แล้วก็ขึ้นมานี่เลย อันนี้ก็รับประทานอยู่ทุกวัน
อ๋อ
หุงข้าวทำอาหารปรุงอาหาร
เออ เหรอ
นี่ใช้ตัวนี้
ได้ขนาดนั้นเลย
ค่า พีเอช สูงสุดเลย เก้าจุดห้าเทคโนโลยีล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่า
เหรอ
ที ไอ พี ที Alloy เนี่ยปรับโมเลกุลของน้ำให้เล็กลง
อ
เท่านั้นยังไม่ไม่หมดนะ
ืม
เขายังใช้ Ionic Membrane จากประเทศเยอรมัน ซึ่งมันจะทำให้ค่าของน้ำเนี่ยมีความบริสุทธิ์มากขึ้น
อืม โอ้โหดีดีดียิ่งฟังยิ่งน่าใช้เนาะเอาเหรอ
เป็นไง สุดยอดไหม ยังไม่หมดเขายังมีระบบไมโครคริสตัลขนาด แปด บิตจากประเทศญี่ปุ่นด้วย
ค่ะ
อืมเหมือนเวลาเราเอ่อโทรศัพท์มันก็จะมี
อืม
memory ใช่ไหมมีความจำหรือว่าเครื่องเล่นเกมต่างๆ
เออเออ
มันก็จะมีความจำมีอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็มีอยู่
ค่ะ
แปด บิตด้วยกัน
มีอยู่ในเครื่องนี้ด้วย
ถูกต้องไส้กรองนี่อ่ะมาดูตรงนี้เลยนะครับ
โอ้โหละ
คุณผู้ชมชมไปพร้อมๆกัน
ค่ะ
ก็จะมีไส้กรองอยู่ นี่สามตัว
สามสามตัว
ยังไม่หมดนะ ยังมีอยู่ในเครื่องอีกตัวเล็กเครื่องหนึ่ง
ค่ะ อ๋อในนี้ก็มีไส้กรองอีกอืม
กี่กี่ชั้นเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่
โอ้โหกี่กรองเนี่ยเยอะมากเลย
กี่กรองเนี่ยกรองจนแบบว่าสุดยอดมากๆเลยเราให้ดูอันแรกเลยนะครับอันนี้เป็นกรองพี
อ่า กรองแรกกรองอะไรอ่ะ
พี Cotton
ค่ะ
อันนี้เอาไว้กรองสำหรับสิ่งสกปรก
อ๋อ
ฝุ่นละอองที่มาในเรียกว่าชั้นแรกเลยอ่าปะปนมากับน้ำบางทีอะไรอย่างเงี้ยนะ
ในน้ำทั้งหมดอืม ค่ะกรองที่สอง
กรองที่สองก็คืออันนี้เอาไว้กรองพวกสารเคมี
อ
หรือว่าน้ำที่มันมีกลิ่นมันก็จะปรับให้กลิ่นมันลดลง
ืม อ๋อ เออดีนะเออ
ลดคลอรีนแล้วก็ตัวที่สามตัวสุดท้ายตัวนี้นี่
สาม นี่
นะครับ
โอ้อันนี้ดูดีนะ
เขาบอกว่ากรองน้ำได้ละเอียดถึง ศูนย์จุดหนึ่ง ไมครอน
อืม
สามารถกรองเชื้อแบคทีเรียได้อะ
โอ้โห
อืมแบคทีเรียเรามองเห็นได้ไหมตาเปล่าไม่เห็น
ไม่ เห็นว่าน้ำใส
แต่ว่าเจ้าไส้กรองตัวนี้
ๆกรองได้หมดเลย
ดักจับแบคทีเรียได้หมดเลย
โอ้ยอย่างนี้น้ำก็สะอาดและแถมมีความเป็นด่างตามที่เราต้องการได้ด้วยเนอะ
ถูกต้องนั่นแหละสุดยอดไหม
สุดยอดสิ
เดี๋ยวเรามาให้คุณผู้ชมดูไปพร้อมๆกันดีกว่าเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูเลยว่ามันอัจฉริยะขนาดไหนเจ้า Welness Electronized Water ของเราให้คุณผู้ชมทางบ้านชมไปพร้อมๆกันนะครับนี่เริ่มจากใบชาก่อนเลยไหม
ค่ะ อ่าไหน ไหนดูที่นี้ ค่ะ ใบชา
นี่
โอ้โหเดี๋ยวจะมาดูกัน
ปึ๊บ อีกนิดนึงเพิ่มอีกนิดนึง
นี
อ่ะแล้วอุ๋ยใส่น้ำมา
่ อันนี้น้ำอะไรน้ำ
น้ำธรรมดาทั่วไป
ทั่วไปนะ
น้ำก๊อกเนี่ยแหละ
ปึ
ปึ๊บ
๊บ
โอเคพอ
อ่าอ่า
อ่ะแล้วคนเลย
อ่ะคนอ่า
คนฮะให้คุณผู้ชมทางบ้านชมไปพร้อมกันเลย
อ่า
เอาล่ะเดี๋ยวคราวนี้เราจะมาดูน้ำที่ได้จากเครื่อง Welness Electronized Water กันอื
อืมนี่กดปึ๊บนี่ที่
ม ชัด
เก้าจุดห้า
นี่
เลยนะ
ถูกต้อง
ปึ๊บ
ปึ๊บอ่า
มาเลยมาเลยมาคนหน่อยสิอุ้ยนี่ยังไม่ทันคนเลยทำไมสีออกเยอะขนาดนี้
สีออกแล้วใช่ไหม นี่เดี๋ยวคนเพิ่มเติมนิดหน่อย
อืมตอนแรกก็ดูเหมือนเป็นน้ำใสๆเหมือนกันธรรมดา
เห็นไหมเห็นไหม
อุ้ยสีทางนี้เข้มกว่าเยอะเลยอ่ะ
คุณผู้ชมเห็นไหมครับ นี่คุณผู้ชมทางบ้านให้คุณผู้ชมทางบ้านเห็นชัดๆเลยนะครับว่าความแตกต่างของสีที่ได้จากน้ำก๊อกแล้วก็นี่ได้จากเจ้าเครื่อง
เออ
Welness Electronized Water
อืม
สีแตกต่างกันมากนะเดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งดีกว่า
ว่า อ่ามา
อ่า อ่ะ
นี่หนึ่งแล้วนะน้ำชานะต่อไป
อ่ะทดลองตัวที่สอง อันนี้ให้ให้อุ๋ยดมดีกว่าว่ามันคืออะไร
เนี่ย อะไรอ่ะ
อะไร
น้ำมันเหรอน้ำมันใช่ไหม <laughs> ทำไมล่ะ
ชิมดูไหม
ไม่ต้องน้ำมันไง
อ่า
เออภาพ
ปึ้ง
นี่คือน้ำมันที่เราใช้ทำอาหารทั่วไป
ใช่ถูกต้องอ่ะ
เจนจะทดลองอะไร
น้ำก๊อกเทเลย
อ๋อเหรอ
อืม
อ๋อปึ
ปึ๊บ
๊บ
พอ
อ่าอ่า
หุยขี้โกงอ่ะ
ทำไม
เยอะกว่าเมื่อกี้อีก
<laughs>
อ่ะคนดู
แล้วก็คน
ปึ๊บอ่ะชูให้คุณผู้ชมทางบ้านเห็นเลย
นี่ มันก็จะเป็นแบบน้ำมันไงผสมกับน้ำเออมันก็จะลอยๆแบบแยกชั้นกันนะ
มันลอยใช่ไหม ลอยใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวดูจากเจ้า Welness Electronized Water กันบ้างดีกว่า
อ่า
ปึ๊บ
ปึ๊บ
อ่าตามมาเลย
อืม แต่น้ำกับน้ำมันก็เป็นอย่างนี้แล้วเนาะแยกชั้นกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ดูนะเดี๋ยวดูนะโมเลกุลของน้ำที่ได้จากเจ้า Welness Electronized เนี่ยเล็กมากๆ
มาดูซิอ่าต้องคนใช่ไหม
โอเค ต้องคนเหมือนกันนี่
หุย
เห็นความต่างไหม
เห็นแล้ว ชัดเปรี้ยเออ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 นะเออนะละเอียดยิบเลยนะอ๋อแสดงว่าน้ำนี่อันนี้ทำให้เห็นชัดเลยอะว่า
เห็นไหม อืม ใช่
คือจริงๆแล้วน้ำมันเป็นอย่างเงี้ยเนาะแต่พอเราเห็นน้ำใสๆเราไม่รู้ไง
ใช่มัน ถูกต้องมันจับให้มารวมเป็นก้อนไง
เออนะเออเจ๋งเจ๋งอันนี้น้ำมันใช่ไหมน้ำมันที่เราใช้ทำอาหาร
อืม เห็นไหมเอาละ นี่คือน้ำมัน ตัวสุดท้าย
อะไรอะ
ให้ดมอีกเหมือนกัน
อุ๊ย แอลกอฮอล์
อันนี้เป็นเหล้าขาว
อ่า
สี่สิบ ดีกรี อ้าวพอเราเทเหล้าขาวไปแล้ว
อ่ะอืม
เดี๋ยวเราจะใช้ตัว test ตัวนี้
อ่า
เอาสามหยดพอ
อ
มา test กัน
ืม นี่คือ
สามหยด
ติ๋งติ๋ง
ติ๋งอืม
ติ๋งอ่ะคนไหมคนไหม
แค่เขย่าก็รู้แล้ว
โอ้โหนี่ชัดเจนเลยนะคะคุณผู้ชมเหล้า
เป็นไงอ่ะ เทียบกันเลยดีกว่า เรามีชาร์ตมาให้คุณผู้ชมได้เห็นพร้อมๆกัน
เทียบสีใช่ไหม
สีอะไรเอ่ย
ออกส้มโอ้โหขอบสุดเลย
อืม
นี่คือ สามจุดศูนย์ นะความเป็นกรด
ค่า พี เอชต่ำมาก
สุดๆเออ
เราจะเปลี่ยน จากสีส้มเนี่ยมาเป็นสีนี้
พูดเป็นเล่นจากสีส้มนี่นะมาเป็นสีนี้
เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู ให้คุณผู้ชมเห็นภาพดีกว่ามา
อือหือ อือหืออ่ะมา
ให้คุณผู้ชมเห็นภาพเลย
ขอดูหน่อยซิ
ถูกต้อง
จะเป็นไปได้อย่างไร
ปึ๊บ ตอนนี้กล้องจับ
อุ้ย อุ้ยเริ่มสีจางเหลือง
สีดูสี ดูสี
อุ้ยเขียวอุ้ยฟ้าอุ้ยเข้มฟ้าเข้มแล้วอ่ะ
อืม เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง อือหือ
ฮะ ขอเทียบหน่อยสิเพราะว่าเมื่อกี้อยู่ด้านนู้นสุดๆเลยนะสีส้มมากเลย
อ้าวถือไว้ ตอนนี้ เรามาเทียบชาร์ตอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นสีอะไรแล้ว
นี่
เห็นหรือยัง
ขึ้นมาที่สีโทนสีออกน้ำเงินใช่ไหมเออชัดเจนเมื่อกี้นึกว่าเออประมาณเหลืองเหลืองนะไม่ใช่นะ
เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ ชัดเจนปะ ดูขยับจากเนี้ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
อือหือ
ขึ้นมาอยู่ที่ แปดจุดศูนย์ อ่ะ
ชัดเจนตามเครื่องที่กำหนดไว้จริงๆเพราะตะกี้ตอนกดก็คือเป็นตัวเลขตามนี้เลย
อืม ถูกต้อง ใช่
โอ้โห
เป็นไง เป็นไง สุดยอดไหมอ่ะ
สุดยอดอันนี้แสดงว่าเราพิสูจน์ได้ชัดเจนจริงๆ
คือต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่าคนที่ดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย
ค่ะ อืม
ผสมกับน้ำ
น้ำชนิดเนี้ยนะ
โดยใช้น้ำจากเจ้าเครื่อง Welness
อืม
Electronized Water เนี่ย
เออ
จะทำให้มีอาการมึนหรือว่าแห้งช้าลง
อืมสมมุติว่าเราเอามาแบบชงกาแฟล่ะเออมันจะดียังไง
ชงกาแฟปกติกาแฟขมไหม
ขมสิ
ขม ชงชาชาเข้มไปเป็นไง
ขมมาเซ
ขมอีก แต่ว่าถ้าใช้น้ำจากเจ้าเครื่อง Welness Electronized Water ตัวนี้เนี่ยมันก็จะทำให้รสชาติของกาแฟเนี่ยนุ่มนวล
อืม อืม
ดื่มแล้วก็แบบว่าอยากจะดื่มต่อแก้วสองอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกลมกล่อมขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
กลมกล่อมเรียกว่าปรับให้รสชาติขมเนี่ยมันน้อยลง
อ๋อแล้วถ้าเกิดไปหุงข้าวล่ะ
อืม หุงข้าวนี่ยิ่งดีเลย ก็จะทำให้
อืม
คุณค่าทางสารอาหารเนี่ยอยู่ครบถ้วน มันจะทำให้ข้าวบูดช้าลงกว่าปกติด้วยนะ ของเหลวภายในร่างกาย เช่นว่าเราดื่มพวกวิตามิน
อืม
หรือว่าอาหารเสริมอะไรต่างๆ
อ๋อ
เข้าไปเนี่ย มันจะทำให้ดูดซึมได้ดีขึ้น
อ๋ออ่ะแล้วถ้าเกิดเราใช้ภายนอกบ้างอย่างล้างหน้าหรือไปรดน้ำต้นไม้อย่างเงี้ย
อืม ก็ได้รดน้ำต้นไม้ก็ได้ เขาบอกว่าจะทำให้พืชพันธุ์เนี่ยเจริญเติบโตงอกงามสวยงามเลยนะ
เออ มันช่วยให้ร่างกายเราดีได้เนี่ยเอ่อต้นมงต้นไม้ที่ได้รับน้ำอย่างนี้ก็น่าจะดีขึ้นได้ด้วยเนาะ
อือฮึ ก็ดีขึ้นดีขึ้น
อ๋อทำกับข้งกับข้าวอะไรหรอ
อืม ได้หมดเลย หรือว่าไปชงเป็นค็อกเทลอะไรก็ได้
อืมอย่างที่บอกใช่ไหม
ค็อกเทลนี่ก็จะได้แบบว่า อืม ใช่ <laughs> รสชาติแบบว่า
อยู่ได้นานขึ้น
รสชาติแบบว่ากลมกล่อมอืม
ที่บ้านเลี้ยงปลาไงก็ต้องเปลี่ยนน้ำปลาบ่อยๆใช้ได้ไหมใช้ไปเลี้ยงปลาได้ไหมน้ำเนี้ยหรอ
อือฮึ ใช้ได้ อืม สมมุติว่าเรามีตู้ปลาใช่ไหม
เอออ่างปลา
เราก็ลองน้ำจากเจ้าเครื่องตัวเนี้ย Welness เออ Water Night Water เนี่ยไปใส่ไว้ในตู้ปลา
ใส่ตู้เลย อืม
แล้วก็ ปล่อยปลาลงไป
อุ๊ยดีจังเลยนะ
มันก็จะแบบละลาละลา
เออประโยชน์แบบหลายอย่างมากเรานึกว่าคือแค่ทำให้น้ำสะอาดเฉยๆนะจริงๆมันได้หลายอย่างมาก
เออ อือฮึ โอ้โห สารพัดรูปแบบที่จะได้จากเจ้าเครื่องนี้สำหรับเจ้า Welness Electronized Water
ๆค่ะ
สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง แถมไส้กรองอีก หนึ่ง ชุด
โอ้ดีเลย
จำนวนสาม ชิ้นด้วยกัน
ค่ะ
มูลค่า สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท เท่านั้นยังไม่พอเขายังแถมไอ้นี่ด้วย
หืม
ขวดน้ำ สี่ ใบมูลค่า
เลยนะคะ
เก้าร้อยเก้าสิบสี่ บาท มีหนังสือ Water for Life ด้วยมูลค่า
เกี่ยวกับน้ำ
ห้าร้อยแปดสิบ บาท
รีบๆโทรไปเลยเบอร์อะไร
ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ครับ
ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ค่ะเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะซื้อหาที่ไหนไม่ได้ต้องดูแลด้วยตัวคุณเองค่ะ
ใช่แล้ว เอาละครับ และสำหรับวันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ครับ
ค่ะ
ทีอุ๋ยในรายการ TV Shop สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้ยเดี๋ยวต้องรีบดื่ม